แน่นอน ด้านล่างนี้คือสคริปต์รีวิวรถยนต์สไตล์ช่อง YouTube ความยาวประมาณ 400 คำแปลเป็นภาษาไทยโดยยังคงความเท่และสไตล์ของรีวิวเดิมไว้ ใช้ได้สำหรับการพากย์หรือใส่เสียงบรรยายลงคลิปเลยครับ เปิดคลิปภาพรถขับเคลื่อนอย่างรวดเร็วพร้อมเสียงเครื่องยนต์คำราม ถ้ารถคันหนึ่งถูกตั้งชื่อตามเครื่องบินรบล่องหนรุ่นที่ 5 คุณก็น่าจะพอเดาได้ว่ามันไม่ได้สร้างมาแค่เพื่อขับ แต่มันเกิดมาเพื่อจู่โจมถนน นี่คือ 2026 F-35 และนี่ไม่ใช่แค่รถแต่มันคือภารกิจ เริ่มจากภายนอกก่อนตัวรถถูกออกแบบมาเพื่อแหวกกลมเส้นสายทุกเส้นดูลื่นไหลและโฉบเฉี่ยว แผงคาร์บอนไฟเบอร์ที่ขยับได้เมื่อความเร็วเพิ่มขึ้น ไฟหน้าแบบแถบเลดเต็มความกว้างด้านหน้าแทนที่ไฟปกติ และท้ายรถดีไซน์เหมือนเครื่องบินพร้อมจะทะยานขึ้น มันไม่พยายามจะดูเร็ว แต่มันคือความเร็ว เข้ามาดูภายในห้องโดยสารกันบ้าง ที่นี่ไม่ใช่แค่ห้องคนขับแต่มันคือ cockpit แบบนักบินพวงมาลัยแบบคันบังคับเครื่องบินหน้าจอแสดงผลแบบ HUD ล้อมรอบคนขับมาตรวัดเป็นภาพโฮโลแกรมเบาะนั่งทรงสปอร์ตทรงลึกหุ้มด้วยอัลกันตาราทั้งหมดและไฟ ambient ที่เปลี่ยนตามโหมดการขับขี่ทุกอย่างออกแบบมาให้โฟกัสกับคนขับเพียงคนเดียว ในเรื่องของสมรรถนะใต้ฝากระโปรงหลังซ่อนเครื่องยนต์ V8 Twin Turbo Hybrid ที่ให้พลังถึง 1,100 แรงม้าอัตราเร่ง0ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ใน 2.3 วินาทีความเร็วสูงสุดล็อกไว้ที่ 370 กิโลเมตร ชั่วโมง สิ่งที่น่าทึ่งยิ่งกว่าคือการควบคุม ระบบกันสะเทือนแบบแม่เหล็กระบบขับเคลื่อนที่กระจายแรงบิดแบบ Active พร้อม AI ที่เรียนรู้การขับของคุณและปรับให้เข้ากับสไตล์ของคุณแบบเรียลไทม์ ราคาล่ะ ไม่ธรรมดาแน่นอนรุ่นพื้นฐานเริ่มที่ประมาณ 13.5 ล้านบาท และถ้าอยากได้แพ็กเกจเต็มชุดทั้งแอโรและสมรรถนะ ก็ทะลุ 16 ล้านบาทแน่นอนผลิตเพียง 500 คันทั่วโลกนี่ไม่ใช่แค่การซื้อรถ แต่มันคือการซื้อ สถานะ นี่ไม่ใช่รถหรูเพื่อความสบายแต่มันคือเทคโนโลยีที่กลั่นจนสุดขีด และแซงหน้าทุกกฎเกณฑ์บนท้องถนน ถ้าคุณกำลังมองหารถที่ธรรมดาคันนี้ไม่ใช่แต่ถ้าคุณอยากรู้สึกเหมือนเป็นนักบินทุกครั้งที่ขับ ไม่มีอะไรเหมือนมันอีกแล้ว ปิดท้ายเสียงเครื่องยนต์คำรามพร้อมโลโก้ F-35 ถ้าคุณอยากให้ช่วยใส่เสียงบรรยาย เขียนคำบนหน้าจอ หรือเพิ่มคำโปรยโฆษณาให้เหมาะกับ YouTube Short หรือ TikTok ก็บอกได้เลยนะครับ